หอยเชอรี่หรือ Golden Apple Snail เป็นหอยทากน้ำจืดชนิดหนึ่ง ลักษณะคล้ายหอยโข่ง แต่เปลือกสีอ่อนกว่า มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบแอฟริกาใต้ แต่ได้เข้ามาในประเทศไทยผ่านเข้ามาทางประเทศญี่ปุ่น นำเข้ามาเพื่อเลี้ยงขายเป็นอาหาร และเลี้ยงประดับในตู้ปลา ต่อมาหลุดรอดลงแหล่งน้ำ และถูกนำมาปล่อยเมื่อคนเลี้ยงไม่ต้องการ รูปลักษณะและการทำลาย หอยตัวเต็มวัยอายุ 3 เดือนจะมีความสูงประมาณ 2.5 เซนติเมตร สามารถผสมพันธุ์และวางไข่ได้ แม่หอยจะวางไข่ในที่แห้งเหนือระดับน้ำ ไข่ของมันมีสีชมพูเกาะติดกันเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 300-3,000 ฟอง ไข่จะฟักเป็นตัวในเวลา 7-12 วัน ลูกหอยจะกินสิ่งอ่อนนุ่มเช่นสาหร่ายเป็นอาหาร และเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว หอยเชอรี่จะกัดกินต้นข้าวอ่อนๆ ตั้งแต่ข้าวงอก หรือข้าวก่อนปักดำจนถึงข้าวแตกกอ ครั้งหนึ่งหอยเชอรี่ถือเป็นศัตรูตัวฉกาจ เกษตรกรพากันรังเกียจ เพราะหอยเชอรี่หากมีอยู่ในนาใครแล้ว มันจะกัดกินต้นข้าวในระยะปักดำใหม่ๆได้เป็นแปลงๆ และขยายพันธุ์ได้เร็วมาก สร้างความเดือดร้อนให้ชาวนามาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ในปัจจุบันใครไม่รู้จักหอยเชอรี่ถือว่าเชยมาก หอยเชอรี่นั้นเป็นผู้แซงคิวหอยโข่งจนตกเวที เดี๋ยวนี้หอยโข่งแทบหายไปจากแหล่งน้ำของไทย แต่ก่อนหอยเชอรี่มีประโยชน์เพียงแต่เป็นอาหารของเป็ด แต่ในปัจจุบันใครจะรู้ว่าหอยเชอรี่มีประโยชน์มากมาย และจะกลายมาเป็นอาหารที่คนนิยมชมชอบนำมาทำอาหารได้ เช่น นำมาใส่ในส้มตำ สร้างอาชีพให้แก่เกษตรกรในเวลาต่อมา กลุ่มของพวกเราจึงเลือกนำหอยเชอรี่มาทำเป็นโปรตีน แทบไม่น่าเชื่อเลยว่าหอยเชอรี่มีประโยชน์มากมายหลายอย่าง โดยมีโปรตีนสูงถึง 34-53% ไขมัน 1.6% นอกจากนี้สถาบันหัวใจและปอดแห่งชาติของแคนาดาได้ระบุว่า หอยเชอรี่อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหาร คือเป็นแหล่งวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน D การบริโภคหอยเชอรี่ช่วยให้ร่างกายได้แร่ธาตุประเภทหนึ่ง สังกะสี แมงกานีส ทองแดง ไอโอดีน แคลเซียม และฟอสฟอรัส แต่ทั้งนี้ควรหลีกเลี่ยงการบริโภคหอยเชอรี่ดิบ เพราะอาจมีพยาธิและแบคทีเรีย เปลือกของหอยเชอรี่สามารถปรับสภาพความเป็นกรดด่างในดินได้ ตัวหอยทั้งเปลือกถ้านำไปฝังบริเวณพุ่มไม้ผล เมื่อเน่าเปื่อยก็จะกลายเป็นปุ๋ย ทำให้ต้นไม้เจริญงอกงามโตเร็ว ปัจจุบันหอยชนิดนี้เป็นสัตว์เศรษฐกิจได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง ขั้นตอนการผลิตโปรตีนจากหอยเชอรี่ 1. เก็บหอยเชอรี่ 2. คัดคุณภาพและคัดขนาดของหอยเชอรี่ 3. ล้างน้ำทำความสะอาดหอยเชอรี่ 4. นำหอยเชอรี่ไปต้ม 5. นำไปใส่ตู้อบลมร้อน 6 ชั่วโมงต่อเนื่องต่อเนื้อหอย 1 กิโลกรัม 6. บดเนื้อหอยที่ได้ 7. นำไปร่อนให้ได้ผงที่ละเอียด 8. ได้ผงโปรตีนจากหอยเชอรี่ ผลิตภัณฑ์นี้เหมาะกับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก ผู้ที่แพ้โปรตีนถั่ว ผู้ที่ขาดโปรตีนจากเนื้อสัตว์ นักออกกำลังกาย ผู้ที่ต้องการกล้ามเนื้อแต่มีภาวะแพ้นมวัว ที่ทำให้ไม่สามารถทานอาหารโปรตีนเวย์ได้ ดังเห็นได้ว่าทุกเพศทุกวัยสามารถทานโปรตีนจากหอยเชอรี่ได้นั่นเอง